พกค้อนมาด้วยเหรอ พกค้อนมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยต้องพกค้อนมาด้วย โอ้ยทุกคนวันนี้จะไปไหนมาดูกันวันนี้เราก็พกค้อนกันมาเลยกำยำเลยนะคะ ถือมาด้วยมือขวาเดินอ้าวอ้าวอ้าวจำไปค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะพี่อัดก็ประมูลบังคับคดีมาได้อีกแล้วทุกคนแล้วก็จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมก่อนที่จะไปประมูลทุกคนค่ะไม่ได้เข้าบ้านหลังนี้เลยจ้ามาลุ้นกันวันที่ประมูลจบเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ ก็ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยคลิปนี้ก็มาทำการทุบค่ะ ทุบเองไม่ออกค่ะ ต้องใช้แรงผู้ชายอีกแล้วทุกคนเปิดมานะคะ ก็อืดอืดค่ะ สามสี่ ปีแล้วที่เจ้าของเดิมเขาไม่อยู่ค่ะ ประตงประตูก็ตกร่องพังไปหมดแล้วแหละปะไปดูข้างในกันนะคะ ทุกคนว่าสภาพจะเป็นยังไงแหมแอบลุ้นนิดนึงนะคะ เข้ามาห้องแรกเลยเราก็มาเจอที่ห้องครัวโอ้โหห้องครัวกว้างมากต่อเติมแล้วด้วย อันนี้เป็นภายในค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ จะประกอบด้วย สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำต้องบอกว่าสภาพดีมาก ถึงเจ้าของเดิมจะย้ายไปแล้ว สามสี่ ปีนะ แต่สภาพบ้านยังดีอยู่เลยค่ะ และที่พี่อัดชอบมากๆเลยอะไรรู้ไหมทุกคน ห้องโถงกว้างมากๆเลย สามารถที่จะกั้นเป็นห้องนอนได้อีก อะไรจะเวอร์วังขนาดนั้นทุกคนค่ะ แล้วมาดูภายนอกกันนี่เดินออกมาภายนอกตรงนี้เลยค่ะ บริเวณหน้าบ้านพื้นที่ของรอบตัวบ้าน ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะมากๆ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณป่าดงดิบนะคะ เดี๋ยวเราจะจ้างคนมาถางค่ะ บ้านหลังนี้พื้นที่ สี่สิบเก้า วา ทุกคนค่ะ ห่างถนนสุขุมวิทแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็จะบอกทุกคนว่าทำเลดีๆอีกแล้วจ้า และราคาขายกันแค่ล้านกว่าบาทนะ บอกเลยว่าราคาเด็ดจริงๆสำหรับหลังนี้ก็อยู่บริเวณสัตหีบนะคะ บริเวณกิโลเมตรที่ เจ็ด นั่นเอง รีโนเวทแล้วจะสวยแค่ไหนใครจะได้เป็นเจ้าของอย่าลืมติดตามชมไว้ด้วยนะคะ กดสับตะไคร้ไว้ได้เลยทุกคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนรีโนเวทเสร็จนะจ๊ะ